คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ จากความร่วมมือระหว่างบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.และศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ได้จัดหลักสูตรท้องถิ่น รักเสือโคร่ง รักป่าห้วยขาแข้ง เพื่อให้นักเรียนในพื้นที่โดยรอบห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี ได้เรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์ป่าและเสือโคร่งที่เป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่า และเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์เสือโคร่งจากประสบการณ์จริงปตท.สผ.จึงได้เปิดห้องเรียนธรรมชาติ สนับสนุนการจัดค่ายเยาวชนรักเสือโคร่ง Tiger Youth Camp โดยมีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 จังหวัดอุทัยธานี จำนวน 8 โรงเรียน รวม 56 คน เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเรียนรู้ถึงความสำคัญและคุณค่าของเสือโคร่ง ตลอดจนการปลูกจิตสำนึก รักป่ามรดกโลก สมบัติทางธรรมชาติที่สำคัญ โดยมีวิทยากรด้านงานวิจัยเสือโคร่งให้ความรู้พร้อมทั้งจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น ฐานแกะรอยเสือโคร่ง เพื่อรู้จักรอยตีนเสือโคร่ง การศึกษาลักษณะโครงสร้างเส้นขนของสัตว์ป่า เพื่อรู้ถึงความสมดุลของอาหารเสือโคร่ง การเรียนรู้เทคโนโลยีการเก็บข้อมูลเสือโคร่ง เพื่อสามารถนำความรู้มาดูแลป่าและสัตว์ป่าแหล่งมรดกที่สำคัญต่อไปครับ
รู้จักเสือ รู้จักสัตว์ป่า รู้ว่าเสือกินอะไร ทุกวันนี้จำนวนประชากรเสือเริ่มลดลง ตัวผมเองก็เป็นเยาวชนนะครับ ก็เหมือนกับว่าอยากจะบอกว่าเราทุกคนนะครับควรช่วยกันรักษาผืนป่าแล้วก็เสือด้วย เพราะเสือเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ถ้าไม่มีเสือ ป่าก็ไม่สมบูรณ์
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน